กินไหม
มาแล้ว
ไม่อยากกินมะม่วงแล้วพี่ มาแล้วมา
โอ้โมก๋วยเตี๋ยวโคตรใหญ่เลยอ่ะสุดจัดอ่ะ
สูงก็เตะอ่ะ
มีอดถอยเดช นี่ครับ โอ้ฮิโน่สีม่วงอ่ะ
ขอดู
โคตรเท่อ่ะ มีเสียงโบอีกอ่ะโคตรเท่อ่ะ สุดจัดเลย
แต่ตอนนั้นมันยังไม่ได้เสียงนะ ไม่แล้วมันก็จม
ว่าโตมีการโตเสียงโบใส่ไอ้เกียร์ฟากอีก โคตรเท่อะ
เขาเท่อะพี่
มาแล้วครับ
รถไถมาแล้ว
เดก้าครับ
มาเลยครับ มาสองมาสามคันเองพี่ มาแล้วครับพี่มาแล้วครับ เอ้ย นี่มี
ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยบอยดัมซิ่งดินด่วนครับ วันนี้เราก็อยู่กับทีมงานเสี่ยโดมครับหรือว่าหจกพงศกรครับ นี่ครับ ครับก็สวัสดีไปยังแฟนเพจรถดำแต่งซิ่งแต่งสวยด้วยครับ
พี่แล้วพี่โจมกับไปอ่ะพี่
นี่ครับ
พี่โจมพี่
ฮะ
โจม ไปขุดดินแล้วจะไปขุดดินแล้วพี่โจมอ่ะ
นี่ครับ
แล้วมาแล้ว
สุดจัดเลยครับ
สุดจัดเลยพี่ พี่ถ่ายลงเฟซ
ไปแล้วครับเดก้าครับ
พี่ถ่ายให้นายเลย
ตอนนี้เรามาดูรถไถเกรดดินต่อครับ นี่ครับ
ถ้าเป็นนายขับรถไถในเกตลงไปให้หมดอ่ะ ไม่เกตลงไปอ่ะพี่ นายจะใช้ท่อตีบอ่ะอยู่ข้างหน้า ไปนั่งก็
ไปไหน